วันนี้สวออนไลน์ขอนำเสนอ การพิมพ์ การพิมพ์จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับตรงนี้ เพียงแค่ท่านทำตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ การพิมพ์แบบสั่งสินค้านะครับ อันดับแรกนะครับท่านกดที่แบบฟอร์มนะครับพอกดที่แบบฟอร์มจะขึ้นแถบแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกคำว่าคัดลอกนะครับพอเลือกคำว่าคัดลอกนะครับก็มากดแช่ที่แป้นด้านล่างนะครับกดแช่ไว้นิดนึงนะครับจนมีคำว่าว่างนะครับวางสิเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ท่านกดวางก็จะปรากฏข้อความที่ท่านคัดลอกมาบนแป้นพิมพ์แล้วเลื่อนไปพิมพ์เลยครับนะครับ กดวางก่อนนะครับโอ้โห ตรงนี้จะมีตัวกระปิ๊บกระปิ๊บนะครับเป็นเรียกว่าตัว cursor นะครับ ครับตัว cursor นี่มีประโยชน์ก็คือเอาไว้ mark จุดว่าคุณจะพิมพ์ตรงนี้นะครับจะเลื่อนจะทำอะไรได้หมดนะครับตัว cursor มีประโยชน์มากเลยทีเดียวครับมาดูที่เครื่องมือตัวต่อไปนะครับตัวนี้เรียกว่านะครับเป็นรูปโลกนะครับตัวนี้เรียกว่าตัวเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับเพียงแค่ท่านกดสลับไปสลับมากดครั้งแรกก็จะเป็นภาษาอังกฤษกดครั้งต่อไปก็จะเป็นภาษาไทยครับมารู้จักตัวต่อไปครับตัวนี้เคาะเว้นวรรคนะครับเคาะครั้งเดียวเว้นวรรคสั้นๆเคาะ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 จะเว้นวรรคยาวนะครับต่อไปนี้นะครับเป็นปุ่มปรับตัวเลขนะครับกดครั้งแรกเป็นตัวเลขกดครั้งต่อไปกลับมาที่เดิมครับใช้ง่ายๆแค่นี้แหละครับมาที่ตัวต่อไปครับเป็นตัวลบคำผิดครับอันนี้เคาะครั้งเดียวลบอันเดียวแต่ถ้าเคาะเคาะเคาะก็จะลบหลายครั้งแล้วก็ลบบรรทัดด้วยถ้าเกิดท่านเคาะบรรทัดยาวๆลบไปหลายบรรทัดจะกลับมาที่เดิมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ครับมาได้จากตัวต่อไปครับตัวนี้ใช้เคาะเว้นวรรคเว้นบรรทัดนะครับเคาะ1ครั้ง1บรรทัด2ครั้ง2บรรทัด3ครั้ง3บรรทัดครับผม ครับต่อไปเรื่องการพิมพ์ซ้ำนะครับถ้าท่านต้องการพิมพ์ข้อความซ้ำๆเดิมๆนะครับก็ให้กดแช่ที่แป้นพิมพ์นะครับตรงที่เห็นสีเขียวๆนะครับเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเครื่องหมายตัว cursor ท่านใช้กดแล้วลากนะครับกดแล้วลากแล้วก็กดคำว่าคัดลอกนะครับตัวนี้ท่านสามารถที่จะพิมพ์ซ้ำได้เลยครับเมื่อท่านลากแถบมาทางซ้ายเรียบร้อยนะครับมีแถบสีเขียวเต็มตามจำนวนท่านแล้วนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะกดคำว่าคัดลอกข้อความนะครับได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็นำไปพิมพ์ได้เลยเช่นกันครับ การใช้งานก็คือกดแช่จนคำว่าวางเกิดขึ้นแล้วกดคำว่าวางนะครับครับการใช้งานตัวนี้นะครับนำไปใช้ข้ามแอปได้นะครับไปใส่ในแอปอื่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ร่วมกับนะครับ เฟซไลน์ได้หมดเลยนะครับ ครับมาแถมอีกตัวนะครับ ตัวส่งท้ายนะครับ ตัวนี้ใช้เปลี่ยนหน้าแป้นพิมพ์นะครับ สลับไปสลับมานะครับ เป็นอักษรคนละกลุ่มคนละหมวดนะครับ หาสลับพยัญเปลี่ยนสลับเปลี่ยนพยัญชนะได้ง่ายได้ตัวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสวออนไลน์นะครับพบกับท่านเพียงแค่นี้นะครับ ติดต่อสวออนไลน์ได้ที่เบอร์นี้นะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ